ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้ ช่องเบิกทรัพย์ย่าปทุมมานะครับวันนี้จะมาตามแนวทางนะครับของหลวงปู่กูเก่านะครับสายเขมรนะครับ เอฟ ซี ครับผมเมื่อคืนปู่ปั่นธรรมมาแล้วนะครับได้แนวทางตัวเลขมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่วันสงกรานต์นะฮะ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเราจะเข้าไปขอโชคขอลาภนะครับขอพรจากหลวงปู่กันครับผม ครับ
อืม
แต่กี้น่ะเขาดูบ่ปู่
แม่นเลยเบิ่งมาเบิ่งเขาอยู่ข่อยบ่ข่อยบ่ข่อยบ่ได้ใส่ใจ
เออ
อืม
ผมบ่ค่อยได้ใส่ใจ
ค่ะ แม่นหลายบ่ได้เอาโดนเนาะปู่
แม่นมันบ่ได้บ่บ่บ่ใส่ใจน่ะนะ
ค่ะ
คือว่า เอาง่ายๆซะ
เออ
อาจารย์มันเพิ่นด่าหวยให้แต่โยม
เออ
อืม อาจารย์ผม
โอ้ครับผม
เพิ่นถือกหลาย
คือก็ถืกแน่บ่ถืกแน่ก็มีนะแต่ว่าเพิ่นในในตามหลักจริงๆน่ะคือเพิ่นบ่ให้
ชาวบ้านถืออะไร
ไป อาจารย์ผมน่ะเพิ่นบ่ให้ไปใบหวย
อ่า
อืม
อืม เป็นหยังปู่
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ไปใบหวย บ่บ่แม่นทาง
อืม ครับ
อืม
บ่แม่นทาง
แต่ก็มีญาติโยมมาขออย่างนี้แหละครับอาจารย์
แม่นนั่นล่ะอืม
เราก็ ขวางไม่ได้ขัดไม่ได้เนาะ
แม่น
อืม
อืม
บ่มีทาง
ถือกเลยบ่ปู่บัดนี้เพิ่นมาขอ
ก็ บางทีก็ถือบางทีก็นั่นแหละก็คือจังหมู่เจ้ามาจั่งซั้นล่ะ
จ้า
อืมหมู่เจ้าขี่ยังมาขี่เรือติ
กลับหัวเนาะ
เออ
อืม
อืม ตรงๆเลย
เก้า
เก้าศูนย์เจ็ด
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 อ่า
อืมบัดนี้ว่าจุดธูปก็ได้มาอีกขึ้นบ่นั่นก็เลขดังเขาอีกบัด
เออ ครับ
อืม
เสือตกถังอ่ะน่ะ
ค่ะ
อืมแล้วที่ว่า
บ่แม่นบ่
กระดาษอันนั้น
ถูกเจ็ดแสนเป็นไงครับ
เขาบ่มาเอาอยู่บ่
เอ่อบ่ แล้วแกเป็นผู้ขายน้ำน้องสาวผมมันน่ะ
อ่าอ่า
แกขายน้ำ อันเดียวกันคันแกสิเอาแกสิซื้อเองนี่แกจะโทรมาถามแล้วแล้วแกก็คือว่าเต็มจังซี่น่ะนะบอกเขาเจ้าว่าเต็ม
โอ้
อืม
บัดนี้เพิ่นเพิ่นงวดนี้เพิ่นได้ซื้อตัวใดเพิ่นบอกปู่บ่
บ่บ่ทันได้บ่ทันได้
ท่านได้โทรมา
มื้อเช้านี่ก็ตพอนี่มาส่ง
บ่ค่ะ
เออแต่พอ เราเราบอกมาจากบ้าน
ค่ะ
ผมก็ย่างออกมาบิณฑบาตแล้วผมก็ย่างมา
อืม
อืม
ตะกี้ว่าแม่นเจ้ามืออุ้ม
ย่างออกมา
แล้วทำไมทำไมถึงอุ้มครับ
<laughs>
ก็จอดรถ
อีหลีบ่ปู่
อยู่นี่ นี่แล้วก็จอดรถอยู่นี่แล้ว
ค่ะ
จอดรถลงเลยจอดรถกระบะฟังพุ่น
ทำไมครับ
ลงมาหาคน
ก็
อืม
มาเขามา
อืม
อืม เข้ามาทำอะไรครับ
มาให้เศร้านั่งเอาเหล็กโยม
โอ้โห
อืมรู้จักอยู่ว่าเจ้ามือ
อืม
อ่า
บอกเป็นพระ มันบ่แม่นกิจของสงฆ์ครับพระอาจารย์เขาบอก
ครับ
อืมเพิ่นมาบอกเลย
อืม ใบหวยหมู่นี้มันมันบ่แม่นกิจของสงฆ์อืม
ค่ะ
ครับ
หวยโยมอิหยังจังซี่
อืม
พระเพิ่นต้องปฏิบัติ อืมให้หลักธรรมหลุดพ้น
ครับ
อืมมาเป็นจั่งใดเมื่ออาจารย์สิย้ายหม้องอยู่บ่
โอ้โห
<laughs>
โอ้ทีนี้
ถามดี
อืม
อาจารย์ก็เพิ่งจะกลับมาออกใหม่ใช่ไหมครับ มาบอกใหม่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวตะกลับลงมา
ว่า
อืม
ๆอืมปู่เพิ่นสิสร้างเด้เพิ่นบ่มีงบเด้
โอ้จะสร้างอะไรครับผม
นั่นละหลังโบสถ์ผมอยากเฮ็ดหลังโบสถ์
อืมต่อ
จะทำหลังโบสถ์
อืมแล้วครอบต่อไปอีก
หลังคา
ครับ
ครอบวัตถุโบราณของเพิ่นไว้
โอ้
อืม
จุดประสงค์ก็คืออาจารย์เนี่
แม่น
อยากสร้าง
ยอยากจะสร้าง
อืม
อืมอยากเฮ็ดต่อหลังโบสถ์
หลังโบสถ์เพื่อจะได้
อืม
ครอบ
มุง
อ่าเพื่อจะ
วัตถุโบราณ
จ้า
อ่าแม่นมันอยู่ข้างล่าง
โอ้ครับผม
เป็น ทรัพย์สมบัติของสถานของศาสนาเฮาเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
ครับ อ
มื้อนั้นก็
ืม
มื้อก่อน
มา ค่ะ
วันที่สิบสอง
ครับ
ค่ะ
มันมีหมู่เขาไปซื้อเครื่องตรวจ สแกนนั่นน่ะใต้ดินนั่นน่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
เขาก็ไปตรวจ
อืม
บอกเอาเด้อไปไปเบิ่งเบิ่งข้างต้นโพดูมีบ่ว่าซั่นดอก
อืม
ถือไป มี
โอ
โอ้คือฮู้จักแต่อาจารย์ว่าซั่นบ่ฮู้จักเด้ของผู้นี้เป็นผู้เอาลงไว้ว่าซั่น
้
อืม
อืม
นั่นเป็นของศาสนาเอา
บัดนี้
ครับผม
ไปบ่ได้ดอก
ตั้งแต่มื้อนั้นปู่อั่นมีเพิ่มบ่ค่ะแนวทาง
บัว หัวแต่มื้อนั้นล่ะ
ที่ปั่นที่ปั่นทำใช่ไหมครับ
อืม ปั่นทำ
เพราะว่าไอ้ที่ไปไปบ้านไปสวดนี่คือเมื่อวานมันวันพระแม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับครับ
วันพระแล้วบัดนี้มันมันขึ้นปีใหม่ไทย
ค่ะ
อืมปีใหม่ไทยพร้อม
ค่ะ
ก็ยังมันวันสิบสองยามมื้อแลงอาจารย์มันโทรมา
ครับ
ค่ะ
นั่งคุยกันอยู่หน้าโบสถ์ล่ะโทรมาก็บอกหลายอย่างอยู่มันก็บอกก็เลยบอก
อืม
ว่าท่านสวัสดิ์แดงแหน่อืมวันที่สิบสามเนี่ยวันพระนี่เฮ็ดเบิ่งเด้อปู่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ปู่ดอกเพิ่นเอิ้นว่าเจ้าเจ้าของเจ้าของผู้อยู่นี่
อืม
ครับ
เจ้าของเพิ่นผู้อยู่นี่เพิ่นมีแนวสิให้อยู่ว่าซั่นเพิ่นก็บอกส่ำนั้นอาจารย์
อืม ครับ
บอกเจ้าของเจ้าของที่เพิ่นอยู่นี่เจ้าของที่เพิ่นอยู่เนี่ย
อยากจะให้
เออเพิ่นมีแนวสิให้อยู่
โอ
อ้
ครับผืม
ม
บ่แม่นว่าอยากจะให้เพิ่นมีแนวสิให้อยู่
ครับ
มีแนวสิให้
ครับครับ
ก็บ่ฮู้ว่าสิได้อีหยังอืม
อ่า
ค่ะ
ว่าเห็นบ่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 ได้เงินได้ทอง
<laughs>
อืม มานั่นล่ะ จุดใบแล้วดิ
โอ
บ่ค่ะ
้
มัน
เดี๋ยวนี้นะจุดคือเอาเอาพระลงผมไปสรงน้ำพระ
อืม
ผมไปจุดตอนบ่าย
ค่ะ
ไปจุดตอนบ่ายก่อนบ่ใหม่
อืม
อืม
จุดเทียนใหญ่ไว้
ครับ
เออ
ค่ะ
จะเสาน
อืม
พระลงสรงน้ำจุดเทียนใหญ่ไว้เอาน้ำตาเทียนโอบเลย
ครับ
อืม
ทุ่มเนี่ย บ่ใหม่จุดบ่กาว่าใหม่แล้ว
อืม
มันไปจุดถูกแล้วผมก็ย่างหนีออกมา
ครับผม
อืมบ่ใหม่
อืม
เนี่ยตอนคำไปทำวัด เย็นอีกนะพอไปจุดแล้วก็ปั้นถ้ำ
อื
อืม
ม
อืมก็ได้ใหม่
ปั้นถ้ำกัน นั่นแหละเพิ่นจังใหม่
ครับ
อืม
เพิ่นปั้นถ้ำเดียวก็เลยไปเบิ่งเบิ่งมัน ตรงหันหน้ามาสิมันบิดลงสีเลยลมไปทาง
อืม
ลมไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
โอ้ คุณอยากว่าทิศโชคลาภทิศใด
ตัวใดล่ะ
ไม่รู้ครับ
อยู่เฮียนด้วยกัน ฮู้ปะ
อืม บ่ค่ะปู่
ทิศทิศไหนครับครับ
<chuckles>
ทิศโชคลาภ
ครับ
พูดพูดถึงทิศโชคลาภทิศที่มีโชคคือทิศ
ค่ะ
ทิศใต้
ค่ะ
อืม
ใต้
อ
แต่อย่างที่ทิศตะวันตืกเฉียงใต้อืม
ม
โอ
ค่ะ
นั่นน่ะคือทิศโชคลาภ
้คือที่โชคลาภ โอ้ครับผม
อืม ทิศอิทธิฤทธิ์ทิศเหนือ อืม
อืม
อาทิตย์แบบโบสถ์ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นอืมทิศตะวันออกเห็นบ่
ครับ
โบสถ์สังเกตว่า
ครับผมหันหน้าทิศตะวันออก
อ่า อ่าเนี่ยโบสถ์
ครับ
ศาลาหมดเนี่ยเห็นบ่หน่อยนักหน่อยหนาที่เขาเจ้าสิหันหน้าไปจังซี่
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
โอ้
นี่
ตัวใดล่ะปู่หันไป
มันตัวทึ่งอ่ะ
อืม
ตัวตัวทึ่งอ่ะมันสี่
สี่
สี่
สาม
มาแต่เหลือไอ้ล่างสุดนี่ผมยังซับอยู่ผมยังซับกันอยู่ผมยังนึกผิดนึกเอ๊ะว่าถือว่า แต่ล่างสุดไปเบิ่งเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแปดมันวะอ่าแม่นสี่เก้าแปด
แปดครับ สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
อ่า
อืม เอาไปเบิ่งบ่ชัดเนาะ
อืม สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปดตัวเรื่องสี่เก้าแปด ครับ
สี่เก้าแปด
แม่น
งามอยู่เดะล่ะปู่
สี่เก้าแปด
งามอยู่ครับผม
นี่จดไว้อยู่นี่
สี่เก้าแปด
อืม
อืมแต่ว่าผม
แต่แปลกว่าเราไปเบิ่งบ่เห็นเนาะ
ผมจดซับไว้
อ่า
ผมจดซับไว้
ค่ะ
คือ เนี่ยตัวทึ่งถูกเพิ่นถูกถูกเพิ่นตั้งขึ้นบ่
ครับ
อันนี้สี่เก้าแปดนี่
ครับ
อันนี้ผมจดซับไว้กันกันซื้อนั่น ซื้อแปดเก้าสี่
อื
ลูกศิษย์ผมได้เก้าสี่ตัวนี้
ม อืม
อืม
ไปกวดตายพูดครับ
โอ้
เลขแดงจึงคือเพื่อน
ฝัน
อ่า
ว่าบอกคุยกับเพื่อนว่าบอกกับอาจารย์
โอเคเดี๋ยว
อืม
มันนอนอยู่นี่นะ
ครับ
เดี๋ยวนอนนอนอยู่นี่ผมมาอยู่นี่หลายคืนแล้ว
พระจันทร์ตาแดงคือครึ่งพระจันทร์ว่าซั่นดอกใส่พระจันทร์ตาแดงว่าซั่น
โอ้
ก็เลยไปกวด ก็เลยไปกวดตาเยี่ยมมือสอนนะ
อยู่อัน เทิงต้นโพว่าซั่น
ครับ
อิหยังค่ะตาแดง
ไว้
ไม่
อืม
<laughs> อยู่ในวัดเนาะ
ก็ยังว่าพระจันทร์ตาแดงจึงครึ่งก็
แดงจึ่งครึ่ง
โอ
ยังว่า
้
อ
พระจันทร์ตาแดงนะครับเนาะ
ืม
แล้วปู่ใหญ่เพิ่นนี่แหล้วฮู้อยู่
อืม
อืม
ปีใหม่เพิ่นเด้
ครับ
ปีใหม่เพิ่นลงมาทักมาเยี่ยมจริงๆเนาะ
ก็ตรงกับความฝันปู่ได้อล่ะค่ะ
โอ้
เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่ที่ปู่ฝัน
เราเลขตรงกันก็ว่าอาจารย์คุยกันกับเราอยู่
ค่ะตรงกัน
ผมมัน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ
ผมบ่เคยจุดธูปจักเทื่อเดะ
เอฟ ซี ครับผมหรือว่าหรือว่าเรียกพระอาจารย์ก็ได้นะครับเนาะ
บ่เคยจุดจักเทื่ออีหลีบ่ได้สองเที่ยวบ่นั่น
ครับ
คือบ่สนใจนะ
เป็น เลข
อืม
อ่าปั่นธรรมนะฮะปั่นธรรมคือนั่งสวดนะครับเอฟซีครับผม
ก็ยังว่า งวดที่ลูกศิษย์ไอ้ลูกสาวลูกนั่นน่ะ ว่านั่งอยู่ในกุฏินั่นน่ะโทรปู่แล้วให้โทรไปซื้อเลข
ครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านพิจารณาดูนะฮะ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
นำเพิ่น โทรไปซื้อเลขกัน ไอ้แน่ว่าซั่น มันหาซื้อบ่ได้มันนั่นเจ้าของบ่เต็มหมดแล้วนั่นนะ
ถูกสมัยก่อนนะฮะพูดถึงสมัยก่อนคือถูกจน
วันนี้มัน สบายโมงแล้ว
ต้องย้ายวัดเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม
แล้วโทรไป
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ พระอาจารย์เล่ามาทางช่องก็นำเสนอตามที่อาจารย์เล่ามานะครับผม
ปู่แน่ว่า มาแล้ว
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ